สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวการเดินทางจากสนามบินนะคะบรัสเซลล์นะคะที่ประเทศเบลเยียมนะคะ มาที่เมืองไทยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างโฟก็มาขึ้นเครื่องที่ สนามบินบรัสเซลล์นะคะเพื่อนๆก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็พอมาถึงแล้วนะคะโฟต้องใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆในการรอ ขึ้นเครื่องเช็คอินนะคะ ก็เลยมา พักนะคะที่เลาส์นะคะ สนามบินบรัสเซลล์นะคะก็ชิลมากเลยนะคะ มีผู้บ่าวมาเล่นเปียโนให้ฟังนะคะ ระหว่างช่วงการเดินไปที่เลาส์นะคะ คือที่พักก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะ คือเลาส์ในการพักช่วงระหว่างขึ้นเครื่องเนี้ยนะคะ Diamond นะคะ ชื่อว่า Diamond Lounge นะคะ Diamond Lounge ที่ สนามบินบรัสเซลล์นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่นี่เนี่ย โฟจ่ายไปประมาณน่าจะประมาณ 70 ยูโรนะคะเพื่อนๆในการรอแล้วเขาก็จะมีบุฟเฟ่มีอาหารมีเครื่องดื่มให้กินแบบว่าเปรมฤทัยมากเลยนี่นะคะ ทางเข้าก็จะแบบว่าคือดีมากๆเลยนะคะ Brussels Airport นะคะ สนามบินของเขาไม่ได้หรูหราหมาเห่าเหมือนบ้านเราหรอกแต่ว่าคือเราของเขาก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราสามารถกินอาหารได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะบุฟเฟ่นะคะโฟก็จัดเต็มที่เลยนะคะนี่เมนูอาหารเขานะคะ มีทั้งของคาวของหวานมีอาหาร ร้อนด้วยนะคะ มีพวกข้าวนะคะต่างๆนะคะข้าวผัดมีน้ำชากาแฟบริการนะคะ โฟกับคุณแพทริกนะคะก็ วันนี้ทั้งวันเนี่ยนะคะไม่ได้กินอะไรเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวนะคะ เตรียมท้องมาไว้กินเพราะว่าเราจ่ายเงินไปนะคะ ก็ต้องกินให้คุ้ม นะคะเนี่ยค่ะข้างในก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรค่ะ แต่ว่าข้อเสียคือในเล้านะคะ ที่พักตรงนี้มันไม่มีห้องน้ำแต่ว่าต้องเดินออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอกนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นั่งชมวิวไปนะคะตรงวิวของสนามบินนะคะ แล้วก็นี่ที่โฟชอบมากเลยนี่คือจะมีบาร์นะคะเพื่อนๆนี่มีผลไม้ให้กินด้วยนะคะ ผลไม้สดนะคะ แล้วก็มีบาร์มีเครื่องดื่มนะคะพวก snack นะคะ กับแกล้มนะคะที่สำคัญคือมีวิสกี้นะคะที่แบบว่าอร่อยๆนะคะ ให้กินนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มก็จะมีน้ำส้มน้ำอะไรบริการแบบเต็มที่เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไวน์ขาวไวน์แดงนะคะนี่โฟก็ วันนี้เนี่ยนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะมาแบบว่ามาลองชิมวิสกี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าโฟไม่ดื่มปกติไม่เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยดื่มเหล้าเนาะไม่ค่อยดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็พวกไวน์แดงไวน์ขาวนี่ก็ดื่มปกติค่ะนี่เขาจะมีไวน์แดงไวน์ขาวให้บริการนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอาหารร้อนนะคะ ก็จะมีพวก เขาเรียกว่าซอสนะคะ พวกซอสแบบเหมือนซอสเฟรนช์ฟรายเหมือนที่โฟทำขายที่ร้านอาหารที่ร้านเฟรนช์ฟรายนะคะมีนะคะมีบีดีแล้วก็มีพวก ซอสลูกชิ้นนะคะเขาเรียกว่าคือ gehaktbal ที่นี่นะคะ เราก็ จัดกันเลยนะคะ รอบแรกนะคะ รอบแรกโฟก็กินอาหารร้อนก่อนนะคะ ก็อาหารเขา รสชาติอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆมาดูนี่ลักษณะนี้มันจะเป็นลูกชิ้นใหญ่นะ ของเขาเนี่ยนะคะแบบนี้นะคะหน้าตาอาหารใน airport นะคะใน เลาท์นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่จะเดินทางนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรอขึ้นเครื่องนานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มานั่งชิลที่สนามบินก่อนได้เลยนะคะกาแฟนะคะแล้วก็พวก เค้กอะไรต่างๆก็อร่อยค่ะอาหารเขา คุณภาพนะคะคุณภาพคือใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมาอันนี้โฟก็แบบว่ามาลองดื่มวิสกี้ค่ะเพื่อนๆมาตินี่นะคะถ้าใครที่เป็นสายแอลสายดื่มก็น่าจะรู้ดีนะคะนี่นะคะโฟก็ลองดื่มนะคะก็ เขาก็ไม่รู้เขาชงยังไงนะโฟก็แบบนี่เลยแบบบ้านๆนี่นะแบบบ้านเรานี่เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำแข็งไปก้อนหนึ่งสองก้อนนะคะแล้วก็ เอา snack ไปนิดนึงนะคะแล้วก็ ใส่วิสกี้ลงไปนะคะใส่วิสกี้ลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็มาลองชิมดูแล้วถือว่ารสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆรสชาติมันเหมือนคล้ายๆยาแก้ไอสักนิดนึงนะคะแต่ว่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าอร่อยค่ะนี่ค่ะมาร์ตินี่มีหลายหลายแบบมีบัคคาดี้อะไรก็มีนะคะโฟก็ลองดื่มดูก็ถือว่าแบบว่าใช้ได้เลยนะคะ รสชาติถือว่าโอเคเลยนะคะถือว่าใช้ได้พอสมควรนะคะรสชาติอร่อยดีค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็ได้เวลาขึ้นเครื่องค่ะเพื่อนๆโฟเดินทางนะคะกับสายการบินเอมิเรตนะคะ Emirates Airlines นะคะก็ ถือว่านะคะเป็นครั้งแรกของโฟนะคะแต่ว่าคุณแพทริกเนี่ยเขาก็เดินทางด้วยสายการบินนี้บ่อยนะคะ ก็ มาดูเครื่องเขานะคะมาดูเครื่องบินนะคะมารีวิวนะคะเครื่อง ภายในเครื่องนะคะเป็นโฟว่าโฟเดินทางชั้นปกตินะคะชั้นธรรมดาชั้นประหยัดเนาะ economic ธรรมดาแต่ว่าก็จะมีจ่ายเพิ่มนะคะสำหรับอัปเกรดเป็นที่นั่งแบบว่าเป็นที่นั่งที่มีพื้นที่ในการวางขานะคะเพราะว่าคือคุณแพทริกเนี่ยคือเขา นะคะตัวใหญ่นะคะแล้วก็ขายาวนะคะอ้วนนั่นแหละเอาง่ายๆนะคะ ก็ถือว่าแบบเราจ่ายเพื่อให้มีที่นั่งได้แบบว่าสบายๆนะคะแล้วก็อาหารการกินบนเครื่องก็คือเปรมฤทัยมากเพื่อนๆโฟจะบอกว่า สายการบินนี้นะคะอาหารแบบเต็มอิ่มมากแล้วก็เป็นอาหารแบบคุณภาพรสชาติอร่อยมากแล้วก็เสิร์ฟแบบไม่อั้นเลยนะคะทั้งของคาวของหวานน้ำดื่มนะคะแล้วก็พวกเครื่องดื่มพวกวิสกี้ไวน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแบบว่าคือเขาเสิร์ฟแบบไม่อั้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเดินทางด้วยสายการบินเอมิเรต นะคะโฟแบบแนะนำเลยนะคะว่าลองดูนะคะเพราะว่าราคาเครื่องนะคะในการเดินทางเนี่ยมันก็แบบว่าไม่ได้แพงมากนะคะโฟคุณแพทริกเขาจองได้ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าแพทริกเขาเป็น member นะคะแบบ Genius อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะก็จะจองได้ในราคา แค่700ยูโรเองนะคะเพื่อนๆถือว่าแบบถูกนะคะถือว่าถูกกว่าแบบ ปกตินะคะแล้วก็ทีนี้การเดินทางนะคะมาถึงต่อโฟเนี่ยมาต่อรอต่อเครื่องที่สนามบินดูไบนะคะมา transfer ที่ดูไบแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรอที่ดูไบก็พอสมควรนะคะแต่ว่าก็สนามบินดูไบก็แบบ ดูดีมากเลยนะคะ ถือว่าแบบสะดวกสบายนะคะ มีแบบโซนในการแบบว่าพักสูบบุหรี่ มีที่นั่งอะไรให้แบบว่า ให้เราได้เดินได้นั่งพักได้แบบสะดวกสบายนะคะ แต่ว่าโฟก็ไม่ได้เดินอะไรเยอะมากหรอกค่ะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะ <laughs> นั่งมา ก็เหนื่อยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็แบบว่าทำงานหนักด้วยก่อนช่วงมา แล้วก็ แค่แบบเดินสำรวจ survey นิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปนั่งพักกันนะคะ ที่สนามบินดูไบค่ะ พอมาถึงเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆโฟใช้บริการ Fast Track ค่ะ Fast Track คือ ช่องทางด่วนนะเนาะในการที่ว่าเราไม่ต้องไปรอต่อคิวในการที่จะแบบผ่าน Immigration อะไรเงี้ยแล้วก็ ใช้บริการ ลิมูซีนนะคะของทางสนามบินเนี่ยนะคะให้เขามารับแล้วก็ ผ่าน ช่องทางด่วนนะคะในการตรวจคือเราไม่ต้องไปรอต่อคิวธรรมดานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับเราแล้วก็มีคนมา ส่งนะคะช่วยในการยกกระเป๋า แล้วก็มีรถมารับจากช่อง Immigration นะคะ ตรงนั้นแล้วก็มีรถแท็กซี่นะคะรถลิมูซีนนะคะเขาเรียกลิมูซีนแต่มันก็เป็นรถธรรมดาเลยค่ะเป็นโตโยต้าแคมรี่ธรรมดานะคะ ก็จ่ายเงินไปเพื่อความสะดวกสบายค่ะเพื่อนๆในการไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องรอนานอะไรเงี้ยแต่การบริการของเขาเนี่ยคือถือว่าแบบยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยมารอตรงเวลานะคะ แล้วก็รถที่เขาใช้นะคะ ก็แบบว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะวันนี้โฟก็มาแชร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าการเดินทาง กลับมาเมืองไทยครั้งนี้คือเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ แต่ก็จะมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือตัวคุณแพทริกเองเนี่ยไม่ค่อยสบายด้วยค่ะเพื่อนๆคือเขาแบบต่อมลูกหมากอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลแล้วค่ะว่าคือเราก็แบบว่าแบบใช้บริการ ความสะดวกรวดเร็วเป็นการ ซื้อเวลาแล้วก็ความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ในการกลับเมืองไทยครั้งนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ